สวัสดีครับ พวกเราทีม
One Dream
จากโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร จังหวัดกาญจนบุรีครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำโครงการตามรอยศาสตร์พระราชาที่มีชื่อว่า
เก็บสร้างทุนคุณสร้าง
เก็บสร้างทุนคุณสร้าง
สร้างชาติ
ชาติ
Keep for Asset
Keep for Asset
เนื่องด้วยโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร เป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ มีนักเรียนมากกว่า 1,200 คน และมีหลายพื้นที่เป็นป่าไม้ ทำให้มีขยะจากธรรมชาติ และขยะจากมนุษย์เป็นปริมาณมากในแต่ละวัน ทางผู้จัดทำโครงการจึงเล็งเห็นความสำคัญของการลดปริมาณขยะเหล่านี้ และนำมาทำให้เกิดประโยชน์กลับคืนสู่โรงเรียน โดยนำหลักการทรงงานตามรอยศาสตร์พระราชามาเป็นหลักในการทำโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการ ข้อ 1 เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียนให้น้อยลง ข้อ 2 เพื่อนำเอาขยะจากธรรมชาติ และขยะที่เกิดจากมนุษย์มาทำให้เกิดประโยชน์ ข้อ 3 เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด และน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร สามารถทำปุ๋ยจากใบไม้ และสามารถเก็บขวดพลาสติกได้อย่างน้อย 1 กระสอบต่อภาคเรียน เป้าหมายเชิงคุณภาพ สามารถลดปริมาณขยะจากธรรมชาติและจากมนุษย์ได้
และนี่ก็คือตัวอย่างแบบของเสวียนนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วจะเป็นการนำไม้ไผ่นะครับมาสานกันเป็นชั้นๆ ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ จากนั้นครับเมื่อเราได้เสวียนแล้วนะครับ ก็ให้นำใบไม้ต่างๆ มาทับถมกัน เป็นเวลาหลายเดือนจนถึงปีนะครับ ก็จะได้ ใบไม้นะครับที่เปื่อยยุ่ย กลายเป็นปุ๋ยชีวภาพที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ และนี่ก็คือปุ๋ยที่ได้จากโครงการใบเป็นปุ๋ยของเรานะครับ สามารถนำไปทำประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ และกิจกรรมขวดแลกทรัพย์นะครับ คือการให้นักเรียนแต่ละห้องนำขวดน้ำพลาสติก กระป๋องหรือขวดแก้วนะครับ ใส่กระสอบแล้วนำมาส่งให้กับธนาคารโรงเรียนเพื่อนำไปขายนำเงินที่ได้เหล่านั้นไปซื้ออุปกรณ์สำหรับใช้ประโยชน์ในโรงเรียนต่อไปครับ และนี่ก็คือขยะนะครับ ตัวอย่างที่สามารถนำมาส่งให้กับธนาคารขยะของโรงเรียนได้นะครับ
ระยะเวลาการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา 2567 งบประมาณ 2,000 บาท ผลที่ได้รับ ข้อ 1 ช่วยลดขยะในโรงเรียน ข้อ 2 ปุ๋ยชีวภาพจากการเก็บใบไม้ ข้อ 3 เงินที่ได้รับจากการขายขยะ
และพวกเราหวังว่าโครงการของเราจะสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่โรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติได้ต่อไปค่ะ
ประเทศชาติมั่นคงประชาชนเข้มแข็ง
ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนเข้มแข็ง
เฮ้!